สวัสดีครับผมนะครับเกนอิมพอร์ตนะครับอันนี้ก็เป็นรถที่จะส่งลูกค้านะครับผม นะครับมา รีวิวให้ดูก่อนนะครับผมนะฮะมาเริ่มกันที่ ด้านหน้าเลยนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับสองหลอดนะครับผมนะฮะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับล้อหน้านะครับขอบสิบเจ็ดนะครับผมนะครับ นะฮะ มาพร้อมกับนี่เลยครับโช้คอัพนะครับโช้คกลับนะครับผม นะครับเห็นโช้คกลับนะฮะ นะครับผมดิสเบรกหน้านะครับผม นะครับ ดิสเบรกหน้า นะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้นะครับที่แฮนด์ก็จะมีนะครับที่เปิดไฟเปิดสปอตไลท์ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แต่ นะครับผมนะฮะ นะครับ ถังน้ำมันนะครับผมสามลิตรนะครับเติมเก้าห้าเก้าหนึ่งได้เลยนะครับเครื่องเป็นเครื่องนี่เลยครับยอดนิยมเลยครับผม นะครับซ่อมบำรุงรักษาง่ายมากร้านทั่วไปซ่อมได้เลยเดินหน้าสี่จังหวะนะครับผม นะครับ ด้านหลังนะครับผมด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นโช้คนะครับโช้คสามารถปรับได้ด้วยนะครับผมนะฮะ นะครับดิสเบรกหลัง นะครับ ล้อหลังขอบสิบสี่นะครับผมนะครับ นี่ครับผมพร้อมดิสเบรกล้อหลังขอบสิบสี่พร้อมดิสเบรก นะครับ ท่อไอเสียคู่นะครับผมปลายท่อคู่นะครับเสียงนุ่มเพาะนะครับผม นะครับผม อ่าสตาร์ทเท้าได้ด้วยนะครับผม นะช่อง service น้ำมันเครื่องก็เหมือนอมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยครับง่ายมากครับรุ่นนี้ลูกค้าทำเองได้เลยครับผม อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดีกว่าฮะเสียง นะครับนะฮะเปิดซีกุญแจนะครับผม นะครับ อ่าแล้วก็ สตาร์ทไฟฟ้าที่มือได้เลยนะครับผม ครับสตาร์ทติดง่ายเลยทีเดียว อ่าฟังเสียงท่อนิดนึง กับฝากไว้ด้วยครับสำหรับนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี วิบากคันนี้ครับผม อ่าครับผมเท่หล่อเลยทีเดียวครับขอบคุณครับ